โรงเรียนบ้านค้างภิบาล ร่วมสนับสนุนกิจกรรมวงล้อเด็กดี พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นเด็กดี เด็กเก่ง ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง กิจกรรมวงล้อเด็กดี มุ่งเน้นให้พัฒนาตนเองให้มีคุณธรรม จริยธรรม อันเป็นการเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ดีงาม โดยให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมประจำวันร่วมกันดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกา กิจกรรมไปลามาไหว้ ทักทายสวัสดี ส่งเสริมนักเรียนให้ปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทยในการเคารพผู้ใหญ่ พ่อแม่ และครูอาจารย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที กิจกรรมกลุ่มสีสร้างความดี ส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม โดยทำความสะอาดตามเขตที่ตนเองรับผิดชอบ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ถึง แปดนาฬิกายี่สิบนาที กิจกรรมหน้าเสาธง โดยปฏิบัติกิจกรรมเรียงลำดับตามนี้ เข้าแถวเคารพธงชาติ ตั้งจิตสำนึกในการรักชาติ สวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตาและยืนสงบนิ่ง กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง เป็นการฝึกให้นักเรียนเคารพกันด้วยการไหว้ ภาษาวันละคำ ตัวแทนนักเรียนนำเสนอภาษาไทย ภาษาอังกฤษ พร้อมยกตัวอย่างทุกวัน ตรวจสุขภาพ เสริมสร้างการดูแลสุขภาพนักเรียนทุกระดับชั้น ตรวจทุกวันจันทร์ รายงานเวรสี ตัวแทนเวรสีของทุกๆสี รายงานผลการทำความสะอาดตามเขตที่ตนเองรับผิดชอบ สาระน่ารู้ จากครูเวรและผู้บริหาร กายบริหารประกอบการร้องเพลงมาร์ชจังหวัดตาก เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึงเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ครูประจำชั้นพบนักเรียนในแต่ละระดับชั้น เพื่ออบรมชี้แนะ หรือซักถามปัญหา ส่งเสริมสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูและนักเรียน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบสองนาฬิกา นักเรียนเข้าเรียนตามตารางเรียนในภาคเช้า เวลา สิบสองนาฬิกา ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที นักเรียนพักรับประทานอาหารกลางวัน โดยให้มีการพิจารณาอาหาร ก่อนการรับประทานอาหาร เพื่อให้นักเรียนรู้ถึงคุณค่าของอาหารที่นักเรียนรับประทาน เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบสามนาฬิกา กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เด็กไทยฟันดี เวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิ ก่อนเข้าห้องเรียน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมการเรียนการสอนภาคบ่าย เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา นักเรียนท่องอาขยาน ค่านิยมพื้นฐาน ท่องสูตรคูณ และบันทึกความดี เวลา สิบหกนาฬิกา ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที นักเรียนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรักและเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที นักเรียนได้กล่าวสวัสดีลาครู และเข้าแถวกลับบ้าน กิจกรรมวงล้อเด็กดี ที่โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนทำอย่างสม่ำเสมอนั้น เพื่อการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นเด็กดีและเด็กเก่ง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป